น่าจะเป็นเรื่องยาคุมน่าจะโอเคเนอะดูแบบดูไม่ค่อยเจ็บตัว
ถุงยางครับ
กินยาคุมกำเนิดดีกว่า
กินยาคุมอะค่ะ
ถุงยางดีกว่าครับ
ใช้ถุงยางครับ
ยาคุมกำเนิดครับ
ให้สวมถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัยแล้วก็วิธีการใช้ยาคุมกำเนิดด้วยอะค่ะ
กินยาคุมครับผม
กินยาคุมไม่ก็ถุงยางอะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันคงใช้ถุงยางยาคุมนะครับ
กินยามันไม่ดีแน่ๆฮะ การป้องกันโดยใส่ถุงยางน่าจะปลอดภัยดีกว่าฮะ
เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันทั้งสองทางมันก็จะป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดอะค่ะ
เพราะรู้สึกว่ามันคงได้ผลที่ชัวร์กว่าค่ะ ชัวร์กับการที่ไม่ป้องกันอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันปลอดภัยอะครับไม่ต้องไปทำแท้งดีกว่าทำแท้งอะครับ